สวัสดีค่ะ พบกับเส้นไหมดีจังนะคะ มาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วเนี่ยเราสอนปิดแถวไว้แล้วใช่ไหม ทีนี้เราจะมาอธิบายสั้นๆค่ะ สั้นๆเลยก็คือ เอ่อ เวลาที่เราเปลี่ยนสีอย่างเงี้ยค่ะ เปลี่ยนสี เปลี่ยนสีไหมพรมแบบเนี้ย แถวละสี สีละแถวอะไรก็ว่ากันไปนะคะ จะต้องปิดแถวไหม จะต้องปิดแถวไหม ถ้าจะเปลี่ยนสี ถ้าจะเปลี่ยนสีนะคะ เอ่อ ดูความแตกต่างดีกว่าว่าระหว่างปิดกับไม่ปิดมันเป็นยังไง ถ้า ถ้ากรณีที่ถักเปลี่ยนสีนะคะ สำหรับแอมเนี่ย แอมจะแนะนำให้ปิดแถวด้วย C เสมอนะคะ เพราะสีเนี่ยเขาจะเสมอกันแบบมาจบ แบบนี้ จบแบบนี้เลย เห็นไหมคะ เขาจะจบเป็นแถวแถวไป แล้วสีก็จะเป็นชั้นชั้นไปนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ปิดมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เขาจะเป็นขั้นบันไดค่ะ เห็นไหม สีเขาจะเป็นขั้นบันได เป็นแบบสีเขาจะหลั่นกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เพราะแถวใหม่อยู่ตรงนี้ วนกลับมาพอจบแถวก็จะมาอยู่บนนี้ ใช่ไหมคะ กรณีที่ถักสีล้วนไม่เปลี่ยนสี แอมจะแนะนำให้ถักวิธีนี้ก็คือถักวนไปเลยค่ะ ไม่ต้องปิดแถว แต่ถ้าเปลี่ยนสีแนะนำให้ปิดแถวหรือปิดด้วย C เสมอนะคะ ลายที่ได้จะสวยกว่า สีที่ได้จะดีกว่า จะชนกันมากกว่า แล้ววิธีแก้ไขล่ะ ถ้าหากว่าทำมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย มันเป็นแบบนี้ไปแล้ว สมมุติว่าเป็นตุ๊กตา ตุ๊กตาหมีเนาะ ที่แบบมีแขน มีขาอะไรอย่างเงี้ย สำหรับแอมนะคะ ถ้าถักมาแล้ว ทำยังไงดี ไม่อยากรื้อ ไม่อยากแก้แล้ว มันถักมาแบบ ยี่สิบ กว่าแถวแล้ว แอมจะใช้วิธีโดยเอารอยต่อนี้นะคะ ไม่ไปไว้ข้างหลังนะคะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้คือไม่มีตุ๊กตาเลย อ่ะ ไม่เป็นไร แอมจะไม่เอาตรงนี้ไปไว้ข้างหลังตุ๊กตา หลายๆคนจะเลือกใช้วิธีนี้ค่ะ เอาสวยๆเนี่ยไว้ข้างหน้า แล้วก็ติดแขนตรงนี้ ใช่ไหมคะ ติดแขนตรงนี้ สำหรับแอมจะแนะนำให้เอารอยต่อตรงนี้นะคะ มาไว้ใต้แขนแทน ให้ติดแขนตรงนี้ ให้ติดแขนตรงนี้นะคะ ตรงที่สีเป็นชั้นๆตรงนี้ ตรงนี้ เพื่อที่ด้านหน้าก็สวยงาม ด้านหลังก็สวยงามนะคะ เวลาที่เราเล่นตุ๊กตาหรือว่าเราเอาตุ๊กตาไปให้น้องไปให้เป็นของขวัญใครอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเขาถือเนี่ย เขาดูด้านหน้าก็จริง แต่เวลาเขาถือมันก็จะแอบเห็น เห็นจุดที่ไม่สวยใช่ไหมคะ อยู่ด้านหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้เอาไว้ด้านข้างนะคะ ทวนอีกที ถ้าเลือกได้หรือถ้าทัน คือ คือเพิ่งเริ่มอะค่ะ เพิ่งเริ่ม เริ่มถักเลยจะเลือกวิธีอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าจะใช้สีพื้นหรือสีเดียวให้ถักวนไปเลย ก็คือไม่จบแถวแบบนี้ แต่ถ้าจะสลับสีให้จบแถวแบบนี้ นะคะ แต่ถ้าทำไปแล้ว ทำแบบนี้ไปแล้ว วิธีแก้ไขก็คือเอาด้านนี้ไปไว้ใต้แขนหรือใต้รักแร้ของตุ๊กตา นะคะ อ่ะ วันนี้มาเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ